หยุดน้ำตาไม่ไหว คนหนึ่งอิจฉาน้องอีกคนทำยังไงพี่ก็ไม่รัก เรียกได้ว่าที่ผ่านมาทั้งสองคนก็มาเปิดใจอย่างยิปซีคีราติ และยิปโซอาริกันตา มหาพฤกษ์พงศ์ที่ก่อนหน้านี้ได้เจอกับประเด็นมีปัญหากันจนต้องออกมายืนยันว่าทั้งคู่รักกันดี ซึ่งก่อนหน้านี้สองสาวก็มาเปิดใจผ่านทางรายการ YouTube ที่ทำร่วมกัน ซึ่งทั้งคู่ได้เล่าแบบเปิดใจสำหรับปมในใจตลอดหลายปีที่ผ่านมา กับการถูกเปรียบเทียบระหว่างกันมาตลอด ล่าสุดทั้งสองสาวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show กับประเด็นปมในใจเป็นครั้งแรก พี่น้องยอมรับว่าฝ่ายหนึ่งอิจฉาน้อง อีกฝ่ายทำยังไงพี่ก็ไม่รัก เรื่องทั้งหมดเพราะชนวนจากคุณพ่อโดนถามว่าทำไมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ เผยว่ายิปซีรู้สึกอิจฉาเขา เรากลัว เพราะเรารู้สึกว่าเราสู้เขาไม่ได้ ยิปโซก็เผยว่าทำอย่างไรเขาก็ไม่รักเราจริงๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราสร้างตัวตนของเราขึ้นมา โลกของเราขึ้นมาแบบที่เราคิดเอาไว้ แล้วเราจะไม่เผื่อที่ให้เขาแล้วพ่อสนใจน้องมากกว่า งั้นเราทำแบบไม่สุงสิงกับใครเลย ก็ขึ้นห้องทำตัวเหมือนแปลกแยกจากบ้านเลย เมื่อถามว่าชนวนจริงๆ คือคุณพ่อ ทั้งคู่ก็ตอบว่าใช่ค่ะ แต่เขาไม่เคยรู้นะ สงสารเขาเหมือนกัน อันนี้ไม่เคยบอกเขาเอง ก็รู้สึกว่าลูกคนนี้ไม่รักคุณพ่อ เขารู้สึกบกพร่อง ซึ่งตัวยิปโซเอง คนนอกมองเข้ามาจะรู้สึกจับเราไปเปรียบเทียบกับพี่สาวอยู่ตลอดเวลา ใช่ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยจะโดนเปรียบเทียบเรื่องหน้าตารูปลักษณ์เหมือนอะไรที่เป็นภายนอก แกนี่ไม่คู่ควรเป็นน้องสาวพี่ยิปซีเลยเนาะ แต่เจ๊จะโดนเปรียบเทียบเรื่องนิสัยหนักกว่าเดิมอีกคือ ตอนเข้าวงการช่วงขาขึ้นขาลงของแต่ละคนเนาะ มันเมื่อไหร่ที่คนหนึ่งมีความสุข คนหนึ่งจะทุกข์ เราก็สลับกันไปอย่างนี้ ไม่เคยได้มีความสุขร่วมกันเลยสักครั้งเดียว ความทุกข์ของเธอมันจะกลายเป็นช่วงเฉิดฉายของฉัน อย่างไรก็ตาม ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคู่นี้ด้วยนะ